ที่นี่ขายกันอยู่ประมาณเจ็ดล้านบาท ถ้านำเข้าไทยบอกว่าน่าจะมีสิบกว่าล้าน นี่คือ Cybertruck ครับ ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับผมนะ มันเป็นรถกันกระสุนตัวถังนี่คือเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะ Clear. ประเทศไทยใช้ไม่ได้นะครับ มันคือเข้าข่ายรถแบบว่าทางทหารรถอาวุธอะแต่ที่ลาวใช้ได้อิสระเลย มาดูด้านข้าง เป็นตัวถังอะไรสแตนเลสหมดเลยนะ มันก็กันกระสุนกระสุนจริงๆแหละ ยิงก็ไม่ไม่น่าจะเข้า โอ้โห กระดาษเหรอ เฮ้ย อันนี้ อ๋อ คีย์การ์ด นึกว่า ยื่นให้ผมนึกว่าอะไร อ๋อ มันคือคีย์การ์ด เอ่อ ตรงนี้ ประตู อุ้ย ดูดิ มันเป็นแบบสแตนเลสอะสแตนเลสหมดเลยอะแล้วสแตนเลสมีความหนาด้วยนะ ขออนุญาตนั่งหน่อย ไม่มีอะไรเลยอะข้างในไม่มีอะไรเลยโล่งๆ มีแค่หน้าจอรถไฟฟ้า มีพวงมาลัยเล็กๆ หุ้มด้วย Alcantara ครับ หมดเลยฮะ ไอ้ดูกระจกดิ อุ้ยกระจกโคตรหนา น่าจะมีสิบสองมิล ความหนาของกระจก โอ้โหโคตรหนาเลย โอ้โหโคตรหนักอ่ะ เอาเรื่องเลยอ่ะ ดูดิ อุ้ยหนักนะ หนักนะ หนักหนักหนัก หนักมาก หนักมาก สแตนเลสหมดเลยอ่ะ หลังคามาดู มาดู มาดู ดู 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 โอ้โห หลังคาแก้ว หรูครับ แพงด้วย กันกระสุนด้วย แล้วก็น่าจะแรงด้วยนะ เออ นี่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  นี่นี่ เฮ้ยโคตรหรูเลย นี่ อันนี้เราเห็นบ่อยแล้ว ในพวก Ford Ranger เราเห็นบ่อย แต่รถมันหรูจริงๆ เอาตรงก็ก็น่าใช้นะ น่าใช้ ถ้าถ้าถ้าซื้อได้คือน่าใช้ แต่ประเทศไทยใช้ไม่ได้ ไม่น่าจะเข้าไทย เป็นไปไม่ได้ เอาไปโชว์ได้ ใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้ มันมีตัวผ่อนแรงไง มันมีตัวผ่อนแรงมันก็เลยดูเบา แต่จริงๆมันหนักนะฮะ หนักนะ ดูดิ มาดูตัวถัง ดูดิ นะอ่ะรีวิวแค่นี้ดีกว่า เพื่อนๆ ไปหาข้อมูลใน YouTube ก็ได้ครับ น่าจะมีเยอะนะ เออ ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณ SPST นะครับนะ เป็นโชว์รูมรถหรูที่เวียงจันทน์นะครับ ผมมาบุกสถานที่เขามาขอรีวิวรถนะ ใจผมอยากมาดูทาโคม่านะครับ แล้วก็มาเห็นรถหลายๆคันด้วยโอ้โหมันก็น่ารีวิวไปหมดเลยนะ และเขาก็เป็นเป็นลูกค้าผมด้วยครับเมื่อสองปีก่อน เขาเอาฟอร์ดเก่าๆมาแปลงโฉมเป็นแรปเตอร์ แล้วก็ยังจอดอยู่ด้านในนู้นนะฮะ นะยังไงก็ขอบคุณ ไว้ด้วยนะครับ SPST นะครับ โชว์รูมที่สปป.เวียงจันทน์โอเค แค่นี้แหละ บาย